สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ ไม่ไปไหนไกลอยู่แถวบ้านตัวเองนะคะ เราเคยมาแล้วนะคะ ในตลาดน้อยซอกซอยหลืบนะคะ วันนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากสองปีผ่านไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพิทยาเสถียรนะคะ หรือว่าสะพานเหล็กล่าง เอ๊ะ เปิดเหมือนเดิมเลยยังไงนะคะ ไปอันดับแรกก็คือตึกนี้นะคะ สองปีผ่านไป ทาสีใหม่เรียบร้อยนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นที่เล่นสเก็ตบอร์ดสุดฮิตไปแล้วนะ อยู่ดีๆก็กลายเป็นตึกฮิตขึ้นมางงมาก ระหว่างสองปีที่ผ่านไปนะคะ มันเป็นช่วงโควิดใช่ปะนะคะ ความนักท่องเที่ยวอ่ะมันก็หายไปนะคะ ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบเดินเตร็ดเตร่เต็มไปหมดนะคะ ซอยบ้านดิฉันนะคะ ช่วงนี้ก็เพิ่งกลับมานะคะ หลังจากคลายล็อกดาวน์นะคะ ก็เริ่มมีแบบน้องๆแบบขายฮิปทั้งหลายแหล่มาถ่ายรูปนะคะ ก็ดีใจที่แบบแถวบ้านฉันก็คือเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกแล้วนะคะ หลังจากเงียบไปนานมากค่ะอันนี้ก็คือแถวบ้านก็จะมีรูปพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าเขาวาดรูปไปมีหลายมุมมากไปไม่ได้แล้วนะคุณ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นนะคะ ขออนุญาตจริงๆนะ ขออนุญาตไม่ไปต่อนะ อยากไปถึงท่าน้ำนะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะ เก็บแล้วล่ะคะ ถึงบ้านโชเซ็งถ่ายแล้วนะคะ บ้านจีนของทุกๆคน เข้าไปได้อันเข้าไปเลย เดินเข้าไปได้ตอนนี้มันถูกปรับเป็นที่เรียนดำน้ำนะคะ แต่ก่อนมันคือเป็นบ้าน อืม นี่เรามาอยู่ที่ศาลเจ้าโจซือกงนะคะ มันเป็นช่วงเจนะดิฉันเข้าไปไม่ได้นะคุณ ไม่ได้ใส่ชุดขาวนะคะ original มากนะจ๊ะ งิ้วต้องแบบนี้เท่านั้นนะคะ เธอโรงเรียนเก่าฉันเองล่ะ สมัยเราเรียนประถม <laughs> อยู่บนเยาวราชนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมวันนี้ไม่เดินเข้าไปในซอยอะไรอย่างนี้นะ ฉันอยากให้ดูว่ามันเงียบจริงๆนะคุณ หลายๆคนชอบแบบเทศกาลเจนะจะคึกคักไม่เลยนะ ฉันพูดเลยตรงนี้ หลายๆคนชอบแบบเออเทศกาลเจมันน่าจะแบบดูมีสีสันอะไรเงี้ยไม่ อย่าเข้าใจผิดนะ <laughs> มันเงียบจริงๆนะคุณ มันเงียบจนแบบ เงียบจนน่ากลัว เล้งบวยเอียนะคะ ซอยโปรดของดิฉันนะคะ ก็ไม่มีคำว่าคลาคล่ำนะคะ ใช้คำนั้นไม่ได้แล้ว
พี่ครับขโมยสิงโตกันหน่อยนะครับคุณเจปีนี้ขอให้เฮงๆนะครับ
หอมครับ เห็ดหอม เท่าไหร่ครับ
ได้ได้เพราะวันนั้นเก๋ก็ไป <laughs>
是不是
เดินมาจนถึงวันศูนย์นะคุณ
นี่ตอนยังไม่ว่าเลยค่ะ
ทำไมเสร็จแล้วดีใจจัง ให้สมกับเป็นตลาดน้อยซอกซอยหลืบนะคะ พาคุณมาเดินในซอยที่แบบ มันไม่น่า <laughs> ไม่น่าจะเดินกันนะ เปล่าหรอกจะพาคุณมาดูอันนี้ สวยไหม คิดไม่ถึงเลยสิว่ามันอยู่กลางเยาวราช <laughs> อันนี้โรงเรียนนะคุณ อันนี้คือเผยอิงนะคะ นี่คือตึกเก่าของเขานะ เห็นปะข้างนอกใช่ไหม อืม ข้างในเขาเป็นแบบนี้ สวยจะตาย
ได้ยินชื่อมากมาย
ข้างหน้าเขาเป็นศาลเจ้า แล้วข้างในทะลุมาจะเป็นแบบนี้ ตึกเขาสวยมากเลยนะ ดูดิ
เออสวยจริง
ลุยกันมาทั้งวันละค่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านดิฉันหรือยังคะ เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วนะคะ ก็ มายังมาเที่ยวได้นะปกตินะคะ ก็อาจจะมีบางส่วนปิดไปบ้างเข้าไม่ได้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ แต่ก็ยังมีที่ถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆให้คุณเพียบเลยนะ ค่ะ วันนี้ดิฉัน ไปแล้วค่ะมาส่งเพื่อน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ บ๊ายบายจ้ะเจอกันใหม่นะจ๊ะ